ราคาทองคำในช่วงเช้าวันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมเล่าให้นักลงทุนฟังนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นการเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนะครับนักลงทุนที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราอยู่เดี๋ยวนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงทุกครั้งให้ดีก่อนทำการลงทุนนะครับ สนับสนุนโดย Forex4You ครับแนะนำเพื่อน1คนรับ 50 เหรียญแนะนำเพื่อน 10 คนรับ 500 เหรียญและยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้เขาจะมีโปรโมชั่นตัวใหม่ล่าสุด Aim for the Prize นะครับนักลงทุนใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะครับรวมถึงโปรบินไปต่างประเทศด้วยนะ XM ครับเปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีครับ 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับนักลงทุนครับก็เป็นโปรโมชั่น Welcome Bonus ต้อนรับลูกค้าใหม่ Interstellar Group ถอนเงินไวได้เงินทันทีเพียง 2 นาที ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง หมดปัญหาในเรื่องของการรอคอยเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง Interstellar Group นี่ก็เป็นโบรกเกอร์ที่ฟรี swap ด้วยนะครับนักลงทุนใครสนใจ Line ID อยู่ที่ด้านล่างแล้ว แอดไปติดต่อสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่โบรกโดยตรงได้เลยนะครับ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวไปบวก 0.96% S&P 500 ปรับตัวไปบวก 0.84% และ NASDAQ ปรับตัวปิดบวก 0.81% เช่นเดียวกันนะครับโดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นกว่า 300 จุดในวันพฤหัสบดี หลังจากสหรัฐเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งเกินคาด ซึ่งทำให้นักลงทุนคลายความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอย และยังคงคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐจะไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมสัปดาห์หน้า ขณะที่หุ้น ARM Holdings นะครับซึ่งเป็นบริษัทออกแบบชิปในเครือของ SoftBank Group พุ่งขึ้นในการซื้อขายวันแรกในตลาด NASDAQ ครับ สหรัฐนะครับได้มีการเปิดเผยข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจหลายรายการนะครับซึ่งรวมไปถึงยอดค้าปลีกที่เพิ่มขึ้น 0.6% ในเดือนสิงหาคมสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น 0.2% หลังจากที่ปรับตัวขึ้น 0.5% ในเดือนกรกฎาคม ขณะที่ตัวเลขผู้ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกนะครับก็เพิ่มขึ้น 3,000 ราย สู่ระดับ 220,000 รายในสัปดาห์ที่สิ้นสุดณวันที่ 19 แต่ก็ยังต่ำกว่าตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์นะครับที่อยู่ระดับ 225,000 ราย ขณะที่ดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า PPI นั้นซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อจากการใช้จ่ายของผู้ผลิตเพิ่มขึ้น 1.6% ในเดือนสิงหาคมเมื่อเทียบแบบรายปีสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ 1.2% และดัชนี PPI พื้นฐานซึ่งไม่นับรวมหมวดหมู่อาหารและพลังงานเพิ่มขึ้น 2.2% เมื่อเทียบแบบรายปีสอดคล้องกับคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ คุณลอสเมฟิลด์นักวิเคราะห์ด้านกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทแบรดนะครับแสดงความเห็นว่าข้อมูลเศรษฐกิจที่มีการเปิดเผยล่าสุดนั้นเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าเศรษฐกิจของสหรัฐกำลังอยู่ในเส้นทาง soft landing ซึ่งหมายถึงเศรษฐกิจไม่ได้ขยายตัวร้อนแรงเกินไปจนทำให้เฟดเล็งเห็นถึงความจำเป็นในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพิ่มอีกครับทุกท่านนี่ก็เป็นข่าวดีของตลาดนะครับต่อมามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบครับปิดพุ่งอีก 1.64 เหรียญทะลุ 90 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลไปเลยครับรับแนวโน้มอุปทานน้ำมันตึงตัวหลักๆแล้วในช่วงนี้ก็ต้องบอกกับคุณผู้ชมเลยนะครับว่าน้ำมันเนี่ย ถ้าเกิดว่าปิดตัวในแดนบวก ตลาดก็จะขานรับกับประเด็นที่ว่าฝั่งของ supply หรือว่าผู้ผลิตผลิตน้ำมันน้อยก็เลยส่งผลทำให้ทางฝั่งของอุปทานน้ำมันโลกตึงตัว แต่ถ้าวันไหนน้ำมันเกิดการย่อตัว ก็จะบอกว่ากังวลเกี่ยวกับการชะลอตัวทางเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นตอนนี้นักลงทุนอาจจะต้องเทรดตามเทรนด์กันไปก่อนนะครับทุกท่าน ล่าสุดแล้วเนี่ยสำนักงานพลังงานสากลนะครับคาดการณ์ว่าการที่ซาอุดิอาระเบียขยายระยะเวลาการปรับลดกำลังการผลิตน้ำมันโดยสมัครใจจำนวน 1 ล้านบาร์เรลต่อวันไปจนถึงสิ้นปีรวมไปถึงรัสเซียที่ลดการส่งน้ำมัน 300,000 บาร์เรลต่อวัน จะส่งผลให้น้ำมันในตลาดโลกอยู่ในภาวะตึงตัวไปจนถึงไตรมาสที่ 4 ปีนี้ก็คือช่วงสิ้นปีนั่นเองครับปิดท้ายกันที่ราคาทองคำนะครับนักลงทุนปิดบวกเพียงแค่ 30 เซนต์เท่านั้นดอลลาร์แข็งสกัดแรงซื้อส่วนดอลลาร์แข็งค่านั้นก็มาจากการที่ตัวเลขเศรษฐกิจออกมาดีครับ เพราะฉะนั้นใครเทรดทองคำหน้า buy ยังคงต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับนักลงทุนแต่ว่าล่าสุดแล้วสำหรับการประชุมนโยบายในเดือนนี้เนี่ยตลาดยังคงให้น้ำหนักว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยอยู่นะครับขอบคุณครับ